สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบทรัพย์ศุภชัยรุ่งเรืองพืชผลนะครับ วันนี้พบครับพามาดูรถเกี่ยวครับ ออกมาปีแล้วครับป้ายแดงนะ SS 200 CC ครับ ครับคนขับต้องมีความชำนาญนะไม่มีความชำนาญเนี่ยน่ากลัวครับ มันโด่งดึงมันโด่งดึงเนี่ยเอ้ยน่ากลัว <laughs> ถ้าคนไม่เคยนะเรียบร้อย คนไม่เคยครับเรียบร้อยนะ คนเคยแล้วไม่เท่าไหร่ ข้าวก็เป็นข้าวมอบๆแห้งจัด คันไม่ใหญ่นะครับคันเล็กๆครับผม คันนั้นหนวดขาหมึกอะไรนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันหักครับ ลงกันแท่นามันแข็งเกิน ดูกันใกล้ๆเลยครับ5 โมงต้องเอาให้เสร็จ ใน3 โมงกว่าแล้ว อากาศค่อนข้างร้อนร้อนจัดร้อนจัดเลย ซื้อมาไปที่แล้วครับของเสี่ยเพชรนะ หรือเปล่าครับ ผมก็ยังไม่เข้าใจว่าเสี่ยเพชรกับเสี่ยแสนเนี่ยมันอันเดียวกันหรือเปล่า หยอกๆครับ มีแต่คนก็ถามหาครับว่าเสี่ยแสนไปไหนครับผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับผม ต้องไปสอบถามผู้รู้ครับเดี๋ยวไปสอบถามนักเขียดให้ครับใน FC หลายท่านนะสอบถามมาถึงเสี่ยแสน ว่าเคยเห็นเสี่ยแสนถ่ายรูปคันนี้ครับยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่เขาบอก ตอนปีที่แล้ว ของเสี่ยเพชรมีด้วยกัน3คันครับ อันนี้ขับโดยพี่จงครับพี่จง อันนี้เจ้าของนาต้องมาแบกข้างให้นะครับว่ามันไม่เหมือนนาปังครับผม อันนี้น่าจะประมาณ2 เมตรหรือ2 เมตรเท่าไหร่ครับสีนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับเพื่อน รันตะเกียงครับ ศักดิ์พัฒนานะ เมื่อก่อน ว่า จะไปทดลองขับสักหน่อยครับมันเป็นยังไง กลัวของเขาพังอะดิ แต่ก่อนนะเขียนให้ไป อยากให้ไปลองดูครับเป็นยังไงลองในลงเทรลเลอร์นะ เดี๋ยวติดภารกิจขับ10 ล้อผมเลยไม่ได้ไปไหนเลย ก็สอบถามมาแล้วนะครับ คันนี้น่าจะ วันหนึ่งได้อยู่ครับ30 ไร่นะเขาบอกมานะ เป็นคันเล็กๆมากเลยครับผม อากาศมันร้อนครับ ครับมีโอกาสซื้อผมก็ต้องจัดตู้แอร์ไปเลย ร้อนจัดครับ มันไม่ไหว ถ้ามีโอกาสนะแล้วแต่คนชอบครับ ตู้แอร์กับตู้ธรรมดา มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับ ไม่มีตู้แอร์หนึ่งเลย ลดภาระเครื่องยนต์ครับผม ปัญหาแอร์ร้อนจะไม่มีอีกต่อไปถ้ามีตู้แอร์ก็เรื่องความร้อน คันนี้น่าจะเป็นขนาดกลางๆครับขนาดกลางๆนะ ฝุ่นครับเป็นฝุ่นที่ละเอียดมาก การเกี่ยวข้าวไม่มีผิดไม่มีถูกครับ แต่จะเกี่ยวยังไงให้ลดระยะเวลาให้มัน หมดแปลงไวๆครับ แล้วแต่คนถนัดครับไม่มีผิดไม่มีถูกครับเพราะมันมี108วิธีนะ คนเรา ชอบไม่เหมือนกันนะระยะเวลาการถนัดไม่เหมือนกันครับบางคนจะเดินชอบเดินซ้ายเดินขวาก่อนอะไรเงี้ย แต่ผมมองแล้วบางคนอ่ะเขาเคยทำยังไงมาตำราอะไรอ่ะมันไม่มีหรอกครับ ประสบการณ์จะบอกคุณเอง ทุกอย่างจะบอกคุณเองครับ มันไม่มีที่ไหนแล้วครับบางคนเขาบอกเกี่ยวอย่างนี้ผิดวิธีอะไรนะครับผมว่ามันไม่มีครับผิดวิธีนะ อยู่ที่ว่าการเรียนรู้นะบางคนเขาต้องทำความเข้าใจครับบางคนเขาไม่เข้าใจ บางคนก็จะบอกว่า ผ่านร้อนผ่านหนาว อะไรมาก่อนครับ บางคนก็บอกว่าอาบน้ำอุ่นมาก่อนนะแต่บางคนนะ มีวิธีคิดที่ว่าเราไม่ได้อาบน้ำอุ่นนะเราเลือกอาบน้ำเย็นไปเลย ใช้วิธีทางลัดครับ สมัยนี้ครับมี YouTube มี TikTok อะไรให้ดูครับ ตัวเลือกมันเยอะ นะ ไม่ต้องมาคอยจี้คอยจ้ำใครครับผมบางคนเขา ต้องการให้แบบเถ้าแก่ปล่อยไปเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับผมอาจจะบ่นพร่ำเพรื่อไปบ้างนิดนึง <laughs> เรียนรู้กันไปครับ สวัสดีครับ